เสรีเตือน แปด พรรคร่วมโหวตให้พิธานั่งนายกอาจขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตีความไปได้ถึงขั้นล้มล้างการปกครองนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เตรียมส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกรณีการถือครองหุ้นสื่อว่าจะส่งผลต่อการโหวตเลือกนายกหรือไม่ว่าเราต้องพิจารณาคุณสมบัติด้วยอยู่แล้วการที่กกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นแนวทางที่สร้างความชัดเจนช่วยแก้ปัญหาความเห็นต่างๆกกต.เป็นทางออกเมื่อสอบสวนไต่สวนชัดเจนแล้วสามารถสรุปเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ก็เป็นแนวทางที่จบปัญหาแต่ถ้าทำเสร็จจริงก็ควรส่งไปเมื่อถามว่าอาจถูกมองว่าเป็นการสกัดนายพิธาไว้เป็นนายกหรือไม่นายเสรีกล่าวว่ามันไม่ใช่เรื่องการสกัดหรือไม่สกัดถ้าใช้คำนั้นเหมือนตั้งใจไม่ให้นายพิธาเป็นนายกแต่เป็นเรื่องของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้นายกต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามโดยกำหนดอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ให้สสและสวโหวตเลือกนายกส่วนมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สสและสวสามารถเลือกบุคคลที่มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามคือห้ามถือหุ้นสื่อซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผิดในตัวเองอยู่แล้วแต่การส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อหาข้อยุติให้ชัดเจนเพราะการถือหุ้นคือเหตุส่วนผลก็คือรอศาลตัดสินแต่จะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดังนั้นสสและสวต้องทำตามบทบัญญัติในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ให้ชัดเจนผมเป็นห่วงแปดพรรคที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ว่าจะกล้าตัดสินใจเลือกคนที่คุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญหรือไม่หากเลือกคนขัดรัฐธรรมนูญขาดคุณสมบัติทั้งหมดจะเหมือนปลาในข้องเดียวกันและจะมีปัญหากับพรรคเหล่านั้นได้จึงอยากฝากไปพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเหล่านี้ด้วยแต่การที่แต่ละพรรคจะโหวตนายพิธาดูรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือยังว่าต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามแต่ละพรรคท่านต้องไปดูมิเช่นนั้นจะกลายเป็นว่าท่านขัดรัฐธรรมนูญเองจะกลายเป็นท่านล้มล้างการปกครองหรือไม่เพราะขัดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะไปไกลถูกตีความอีกเยอะสุดท้ายจะทำร้ายตัวคุณเองเพราะอาจจะไปไกลถึงขั้นถูกยุบพรรคเมื่อถามว่ามีการพูดกันว่าสวไม่เคารพเสียงประชาชนนายเสรีกล่าวว่าพรรคก้าวไกลได้ สิบสี่ ล้านเสียงและรวมกับพรรคอื่นๆต้องเข้าใจว่าเสียงแต่ละพรรคที่ได้มาคือประชาชนลงคะแนนให้แต่ละพรรคเช่นลงให้พรรคเพื่อไทยเพราะจะให้แคนดิเดตนายกทั้งสามคนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเขาไม่ได้ให้เอาคะแนนไปบวกกับพรรคอื่นแล้วเลือกพรรคอื่นเป็นนายกหากแต่ละพรรคเอาเสียงประชาชนไปบวกพรรคก้าวไกลจะกลายเป็นแต่ละพรรคไปทำขัดเจตนารมณ์ประชาชนที่เลือกพรรคนั้นๆมาดังนั้นอย่าไปรวมกันเลยมันเป็นกระบวนการผ่านความเห็นชอบจากประชาชนมาระดับหนึ่งแต่การเลือกนายกเป็นสิ่งที่สมาชิกรัฐสภา ทำตามรัฐธรรมนูญจึงเป็นคนละส่วนกันสิ่งที่สำคัญคืออย่ายุยงคนให้ชุมนุมเรียกร้องเพราะจะปั่นป่วนนักการเมืองต้องมีความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองและประชาชนยิ่งแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ยิ่งแสดงว่าไม่เหมาะสมบริหารประเทศวันที่ สิบสาม กรกฎาคมจะมีการนัดให้กำลังใจนายพิธาหน้ารัฐสภาสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะที่ไม่รับผิดชอบซึ่งสวไม่กังวลเพราะทำถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญหากเราหวาดหวั่นต่อสิ่งผิดแสดงว่าเราเป็นคนใช้ไม่ได้ไม่รับผิดชอบที่กลัวม็อบกลัวแรงกดดันทำให้ทำลายหลักการสำคัญของบ้านเมืองซึ่งเชื่อว่าคนทั้งประเทศไม่ต้องการให้ผมเป็นคนแบบนั้นนายเสรีกล่าวเมื่อถามว่าขณะนี้สวมีความชัดเจนในการโหวตเลือกนายกอย่างไรนายเสรีกล่าวว่ากลุ่มเราชัดเจนว่าจะไม่เลือกคนและพรรคที่ทำเรื่องซึ่งกระทบสถาบันและกระทบต่อมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเช็คเสียงตอนนี้ยังโหวตไม่ถึงห้าคนหรืออาจจะบวกลบนิดหน่อยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเมื่อถามย้ำว่าสวหลายคนยินดีจะโหวตเลือกนายกเสียงข้างมากกังวลหรือไม่อาจจะเป็นพลังเงียบนายเสรีกล่าวว่าเงียบก็คือเงียบมันไม่มีหรอกถามว่ามีใครออกมาแสดงตัวบ้างว่าสนับสนุนรายชื่อที่ออกมาก็มีแต่ถอยแต่ถ้ามีจริงก็ให้สาธารณชนเห็นด้วยคนจะได้เชื่อเมื่อถามว่าทางพรรคก้าวไกลได้ติดต่อมาบ้างหรือไม่นายเสรีกล่าวว่าไม่มีการติดต่อมายังตนแต่ได้ข่าวว่ามีการติดต่อมาหาเพื่อนสวแต่ก็ถูกปฏิเสธไปบอกว่าถ้าไม่ถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่เลือกเขาก็ตอบชัดเจนส่วนวันโหวตสวจะงดหรือไม่เห็นชอบขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะเลือกกันเอง